โมจิวาฟเฟิลเนื้อนุ่มๆ กินคู่กับซอสช็อกโกแลตทำง่ายมาก เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ยู เอฟ เอ็ม ตาว่าวใช้คู่กับแป้งมันสำปะหลัง เราจะได้วาฟเฟิลที่มีความเหนียวนุ่มอร่อยมากเพื่อนๆ เนื้อขนมเนี่ยจะมีความแตกต่างจากวาฟเฟิลปกติ ตัวขนมเนี่ยจะมีความนุ่มเหนียวเคี้ยวเพลินมาก อัตราส่วนและวัตถุดิบเนี่ยเราขึ้นไว้ให้ในคลิปแล้วนะ แต่ขั้นตอนการทำเนี่ยจะต่างจากวาฟเฟิลปกตินิดหน่อย คือหลังจากที่เราพักแป้ง เราจะนำตัวแป้งวาฟเฟิลเนี่ยไปกวนในกระทะด้วยไฟอ่อนให้แป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อน ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานนะเพื่อนๆ กวนแป๊บเดียวเนื้อแป้งของเราก็จะเป็นก้อนแบบนี้เลย ให้เราปิดเตาและทำการนวดแป้งไปเรื่อยๆ ให้เนื้อแป้งเขาเริ่มคลายร้อนและจับตัวกันเป็นก้อน แล้วเราจะมาแบ่งเป็นก้อนประมาณก้อนละ แปดสิบ กรัม ค่อยๆ นวดค่อยๆ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่เขาเข้าไปในเครื่องอบวาฟเฟิลได้เลย ตอนอบเนี่ยเราใช้ไฟเบามาก เราใช้ประมาณเบอร์สองนะเพื่อนๆ รอให้เครื่องอบเปลี่ยนจากไฟสีแดงกลายเป็นไฟสีเขียว เท่านี้เราก็ได้ขนมวาฟเฟิลฟูๆ เนื้อเหนียวนุ่มอร่อย พร้อมที่จะนำไปกินกันแล้วนะ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยจะต่างจากขนมวาฟเฟิลปกติ ผิวขนมเนี่ยจะมีความกรอบ เนื้อข้างในจะมีความเหนียวนุ่ม ถ้าเรานำไปราดซอสช็อกโกแลตแล้วกินคู่กันนะ อร่อยมากเพื่อนๆ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทำขนม แล้วใช้ผลิตภัณฑ์แป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม เป็นประจำ ตอนนี้เขามีแคมเปญ ยู เอฟ เอ็ม ครบรอบ หกสิบ ปีทั้งลุ้นทั้งแลก ด้านในถุงแป้งเนี่ยจะมี คิว อาร์ Code สำหรับสแกนเพื่อสะสมแต้ม เพื่อนๆอย่าลืมสแกนแล้วเข้าไปร่วมสนุกกันนะ